เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมีคนเจนใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วเขาค่อนข้างจะอิงวิทยาศาสตร์กันมากนะครับ
ค่ะ
เจนซีเจนเบต้าเจนต่างๆที่จะโตขึ้นมาในภายหลังคือโลกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือโลกแห่งวิทยาศาสตร์ ถ้าอะไรที่ตอบโจทย์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้จะถูกตีตกไปทั้งหมด
โอ้
อ่าทีนี้เอ๊ะไอเรื่องการกินเจแล้วจะได้อานิสงส์อ่าจะทำให้ไม่เจ็บป่วยทำให้อายุยืนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องนามธรรมหรือเปล่ามันเป็นเรื่องที่คิดขึ้นมาสะกดจิตคนโบราณให้แค่มีจิตเมตตาต่อสัตว์หรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิคะ ก็อยากรู้มากเลยค่ะ
อ่า <laughs> แต่ทีนี้อย่างนี้นะครับตั้งแต่หลังศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดมานะฮะยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพัน มานะครับหลายสิ่งหลายอย่างถูกไขความจริงและอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ในเชิงชีววิทยาโมเลกุลสามารถที่จะบอกได้ว่าบาปเนี่ยที่เข้าใจกันในสมัยโบราณเนี่ยมันเป็นโมเลกุลหรือมันเป็นอะไรมันมีชื่อหรือเปล่ามันสามารถส่องไปเห็นในกล้องจุลทรรศน์ได้ไหมมันสามารถตรวจเจอในเลือดได้ไหมปัจจุบันนี้ชัดเจนทุกอย่างครับว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เนี่ยวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันกลับกลายเป็นมาส่งเสริมว่าสิ่งนี้คือไม่ใช่แค่นามธรรมแต่เป็นเรื่องจริงนะครับอ่าทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าเอ๊ะแล้วเวลาเรากินเนื้อสัตว์เนี่ยมันมีโทษภัยอะไรต่อร่างกายเราบ้างแยกแยะตรงนี้ก่อนนะครับว่า
ค่ะ
มนุษย์เราเนี่ยนะครับจริงๆก็กินได้ทั้งสองอย่างเนาะกินได้ทั้งพืชกินได้ทั้งสัตว์แต่ทำไมเวลาส่งเสริมว่าอยากได้อานิสงส์เนี่ยให้ลดการกินสัตว์หรือเลิกการกินสัตว์แล้วไปกินพืชเสียจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยจะได้ไม่ต้องมาใช้วิบากกรรมอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
สิ่งนี้นะฮะจะสามารถอธิบายได้อย่างนี้ครับมนุษย์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นสัตว์ที่เอ็นเอียงไปมีวิวัฒนาการไปมาจากสัตว์กินพืชค่อนข้างมากนะครับแต่อาจจะมีวิวัฒนาการที่เล็กน้อยที่สามารถกินสัตว์ได้บ้างนะครับถ้าปริมาณมากเกินกว่าความสามารถของยีนในร่างกายเนี่ยจะเริ่มก่อโทษอ่าทีนี้คำคำนี้แหละครับมันจะมาตอบโจทย์ว่าจะมีคนถามต่อว่าสมัยบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราไม่ได้เป็นนักมังสวิรัติไม่ได้เป็นนักเจนะโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทางไทยลาวเขมรแถวเนี้ยก็ไม่เห็นเป็นมะเร็งเลย
อ๋อ ค่ะ และอายุก็ยืนด้วยค่ะ
อายุยืนด้วยถามว่ากินวัวไหมกินกินหมูไหมกินกินไก่ไหมกินแต่เดี๋ยวกลับไปดูบริบทใหม่ครับว่าพ่อแม่บรรพบุรุษปู่ย่าตาทวดเรากินเนื้อแดงที่เรียกว่าเนื้อหมูเนื้อวัวปีละกี่ครั้ง
อา
นับครั้งได้นะครับบางถ้าเราไปถามบางทีปู่ย่าเราบอกโอ้สมัยปู่ย่าเป็นเด็กนะหรือเป็นหนุ่มสาวเนี่ยได้กินเนื้อวัวปีหนึ่งสองครั้งถือว่าหรูมาก
ได้กินเฉพาะตอนมีงานบุญค่ะ ส่วนใหญ่เมื่อก่อน
ใช่ครับเพราะโลกยุคเก่ามันไม่มีมันไม่มีตลาดหรือห้างสรรพสินค้าที่จะซื้อได้สะดวกแล้วก็ไม่มีปศุสัตว์ที่มีประสิทธิภาพเหมือนทุกวันนี้
ค่ะ
ทีนี้การที่จะได้กินเนื้อสัตว์คือต้องรับผิดชอบเองต้องฆ่าเองต้องบริหารจัดการเองแล้วก็ไม่มีตู้เย็นมาใส่มาถนอมอาหารทีนี้
ค่ะ
การล้มสัตว์แต่ละครั้งเนี่ยมันต้อง คำนวณว่าต้องคุ้มค่าที่สุดเขาจึงจะล้มสัตว์เฉพาะตอนที่ลูกชายแต่งงานขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เชิญมากินกันทั้งหมู่บ้านก็กินได้คนละนิดคนละหน่อยแล้วก็ห่างไปยาวเลยหลายเดือนหรือเป็นปีจะมีอีกที่จะมีงานอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้เสร็จปุ๊บว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดว่าปริมาณที่เข้าไปน้อยเนี่ยร่างกายจะยังกำจัดสิ่งที่เกิดของเสียจากเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้ทันในวิทยาศาสตร์เขาเห็นแล้วครับว่าทุกวันนี้เนี่ยในเนื้อสัตว์เนี่ยนะกับในพืชมันต่างกันตรงไหน พืชเนี่ยจะตรงกันข้ามกับสัตว์พืชนี้คือจะดูดเอาคาร์บอนเข้ามาหรือคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เอามาเมตาบอลิซึมแล้วเปลี่ยนออกมาเป็นออกซิเจน แต่สัตว์หรือมนุษย์เนี่ยจะดูดออกซิเจนเข้ามาและทำตรงข้ามใช่ไหมครับเมตาบอลิซึมแล้วเปลี่ยนเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แสดงว่ามนุษย์หรือสัตว์เนี่ยต้องการออกซิเจนใช่ไหมครับเป็นสิ่งสำคัญที่จะเลี้ยงเซลล์ได้
ค่ะ
ทีนี้การที่จะเอาออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ได้เนี่ยครับเซลล์เราอยู่ทั่วทุกร่างกายเลยทีนี้ออกซิเจนต้องวิ่งไปทุกที่ในร่างกายเราได้ต้องพึ่งพาอะไรครับเม็ดเลือด
อ๋อ
อ่าสัตว์เลยต้องมีเลือดในการนำส่งออกซิเจนใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ออกซิเจนเนี่ยที่อยู่ในเลือดของสัตว์เนี่ยนะครับตัวที่จับออกซิเจนที่แท้จริงเขาเรียกว่าฮีม ฮีมเนี่ยคือธาตุเหล็กชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเหล็กเฟอรัสนะครับมันมีฤทธิ์มันมีความสามารถในการจับออกซิเจนแล้วก็ไปกับเม็ดเลือดแล้วไปส่งให้เซลล์ทีนี้เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะว่ามันจะมามาเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราไอ้โมเลกุลฮีมเนี่ยครับ
ครีม
เวลาที่สัตว์ที่ถูกออกแบบมาเอ็นเอียงไปทางกินพืชเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดเป็นของเสียในร่างกายที่ค่อนข้างแรง นะครับเพราะว่าโมเลกุลที่เรียกว่าฮีมในผลิตภัณฑ์จากสัตว์แทบทุกประเภทเลยนะครับมีตั้งแต่สัตว์เลือดแดงจนสัตว์ที่อาจจะแบบมีเลือดไม่มากก็ยังมีฮีมเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้พอเวลามันเข้าไปในร่างกายอะครับพอเราย่อยเสร็จต่อให้ไปผ่านความร้อนต่อให้ปรุงแต่งยังไงก็ช่างโมเลกุลนี้แข็งแกร่งมากนะครับไม่สามารถสลายมันออกได้ฮีมเนี่ยพอเวลามันลงไปส่วนของลำไส้โดยเฉพาะลำไส้เล็กส่วนปลายที่เรียกว่าไอเลียม เวลามันลงไปแล้วเนี่ยครับมันจะเกิดการหมัก นะครับซึ่งสัตว์ที่ถูกออกแบบมาให้กินพืชเป็นหลักเนี่ยจะมีกระบวนการ fermentation หรือหมักในลำไส้เป็นธรรมชาติทีนี้อะไรที่ควรจะเอามาหมักในลำไส้ส่วนใหญ่จะมาจากไฟเบอร์โพลีแซคคาไรด์ก็คือพืชพันธุ์ธัญญาหารเวลาที่สัตว์กลุ่มนี้กินพืชพันธุ์ธัญญาหารเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดการหมักเป็นเขาเรียกว่ากรดอินทรีย์นะครับหรือกรดไขมันสายสั้นอย่างเช่นบิวทิริกโปรบิโอนิกกรดเบนโซเอตสิ่งเหล่านี้จะเป็นอาหารที่หล่อเลี้ยงโมเลกุลของลำไส้เราแล้วก็สร้างสมดุล
ค่ะ
พี เอช ในลำไส้ให้ลำไส้ทำงานเป็นปกติโปรไบโอติกชนิดดีที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยก็จะมี แลคโตบาซิลัสกับบีฟิโดแบคทีเรียไอ้สองอย่างเนี้ยก็จะใช้อาหารจากพืชพันธุ์ธัญญาหารไฟเบอร์เหล่านี้สร้างกรดไขมันมาคงสมดุลในลำไส้
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตัวแบคทีเรียดีในลำไส้ครับเขามีหน้าที่อย่างหนึ่งคือลำไส้มนุษย์เนี่ยมันเป็นรังแห่งโรคนะครับมันจะมีเชื้อเขาเรียกว่าเชื้อเน่าหรือเชื้อไม่ดีไม่ใช่โปรไบโอติก มนุษย์ทุกคนไม่สามารถเอาเชื้อตัวนี้ออกจากลำไส้ได้จะยังมีเชื้ออยู่ตลอดเวลาแต่ว่าถ้ามีโปรไบโอติกตัวดีอย่างเช่นแลคโตบาซิลัสกับบีฟิโดแบคทีเรียอยู่ภายในเนี่ยมันจะคุมไม่ให้เชื้อเน่าเชื้อก่อโรคเนี่ยสร้างสารพิษออกมาทำลายร่างกายเราได้ ทีนี้พอเวลาที่เราเนี่ยไปกินอาหารกลุ่มที่มาจากสัตว์เนี่ยเราจะได้ฮีมเข้ามาพอฮีมเนี่ยมันเข้าไปส่วนของลำไส้เล็กส่วนปลายในส่วนนี้ครับมันจะเกิดการหมักแล้วหมักแล้วมันจะไม่เกิดกรดไขมันสายสั้นเหมือนพืชแต่มันจะเปลี่ยนเป็นโมเลกุลที่มีสารพิษโดยมันจะค่อยๆย่อยสลายตัวเองแล้วเกิดเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์แอมโมเนียหรือว่าเป็นไนโตรเจนออกไซด์สารเหล่านี้จะทำให้ลำไส้เราเริ่มเกิดความเป็นด่าง
ค่ะ
ปกติในลำไส้ของมนุษย์เนี่ยจะต้องมี พี เอช อยู่ระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า พี เอช นะครับทีนี้เวลาที่พอไปหมักบ่มฮีมไว้ในลำไส้เนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อย
ค่ะ
ความเป็นด่างออกมาจาก ไฮโดรเจนซัลไฟด์แอมโมเนียเหล่านี้ พอระดับ พี เอช เราเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะคุมที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบคทีเรียดีจะตาย
อ๋อ
แลคโตบาซิลัสตายบีฟิโดแบคทีเรียตายพอตายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไอเชื้อตัวที่ก่อโรคหรือเขาเรียกว่าเชื้อเลวนะครับ
ค่ะ
มันไม่มีตัวคุมไงครับมันก็เลยเริ่มจะขยายตัว
กระจายเต็มที่เลยเหรอคะ
กระจายเต็มที่แล้วมันเป็นฝั่งตรงกันข้ามนะครับเวลามีพวกพืชใยไฟเบอร์ลงมาเนี่ยจุลินทรีย์ดีเขากินแต่พวกนี้เขากินเขาเลือกกินชัดเจนเขาจะกินซากโปรตีนเน่าที่แตกตัวเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์อ่าเป็นมีเทน เขาก็เลยกินซากเม็ดเลือดที่แตกที่เรียกว่าฮีมที่มันหมดสภาพเหล่านี้ครับเขาก็จะกินพอเวลาที่เขากินเขาจะหลั่งเอนไซม์ไปย่อยพอเวลาที่เขาไปย่อยแล้วนะครับมันจะเกิดเป็นสารพิษขึ้นมาในลำไส้ของเรา ทีนี้ไอ้แบคทีเรียสองตัวหลักๆเลยอะครับที่มีการวิจัยชัดเจนว่าอยู่ในลำไส้ของเราในขณะที่มีฮีมเข้าไปกระตุ้นมันมากๆนะครับเขาเรียกว่าเชื้อแบสเทอรอยเดสกับ ชื่อคอสเตมเดรียแล้วก็อีโคไลอ่ะมีสามตัวกลุ่มนี้จะโตขึ้นมาเลยเวลาที่หมักบ่มของเน่าในลำไส้
ค่ะ
พอมันโตขึ้นมาเสร็จมันก็จะย่อยของเน่าเหล่านี้เปลี่ยนเป็นสารพิษอันตรายที่ชื่อว่าเวอร์โดฮีมนะครับแล้วก็เฟอริเพอร์ไฟรินสองตัวนี้เป็นโมเลกุลบาปที่อาจารย์กำลังพูดถึงเป็นวิทยาศาสตร์ไอโมเลกุลบาปสองตัวนี้ที่เกิดขึ้นจากการหมักตัวนี้ในลำไส้ มันทำลายพื้นผิวลำไส้อย่างรวดเร็วทำให้เกิดภาวะลำไส้อักเสบผนังลำไส้รั่วลำไส้แปรปรวน
โอ
นะครับ
้
ทีนี้ไออันตรายจากส่วนนี้จะทำให้เกิดอะไรขึ้นเซลล์ลำไส้เราจะตายเร็วเพิ่มขึ้นกว่าปกติโปรไบโอติกก็ช่วยไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ปัญหาคือ พอเซลล์ลำไส้เราตายมากๆนะครับมันจะมีโปรตีนที่สลายออกจากเซลล์ลำไส้นะครับ เขาเรียกว่าค่า ซี อี เอ ค่าตัวนี้เป็นค่า tumor marker ที่หมอมะเร็งทั่วโลกที่รักษาลำไส้ตรวจหาสารมะเร็งลำไส้ในร่างกายเราว่าลุกรานหรือไม่ ทีนี้เวลาที่เกิดแบคทีเรียเลวมากๆแล้วสร้างสารพิษสองตัวนี้เข้าไปมากๆเนี่ย มันจะไปทำให้เซลล์ลำไส้พังมากก็จะมีค่า ซี อี เอ ขึ้นสูงในลำไส้ แพทย์ที่เกี่ยวกับ cancer mind หรือรักษาโรคมะเร็งในยุคตั้งแต่หลังศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาคือ ยี่สิบห้า ปีผ่านมานี้นะครับ จะมีทิศทางเดียวกันหมดว่าเวลาใครที่เป็นมะเร็งลำไส้เขาจะสั่งงดเว้นเนื้อสัตว์เลิกเนื้อสัตว์ไปเลยก่อนเลยเพราะจะไม่ให้เพิ่มฮีมเข้ามาถ้าเพิ่มฮีมเข้ามาโมเลกุลอันตรายนี้จะสร้าง ซี อี เอ ออกมาเยอะลำไส้ค่ามะเร็งจะขึ้นเยอะ
ค่ะ
ครับพอเวลาที่ลดลดการกินเนื้อสัตว์ไปกินมังสวิรัติแค่ชั่วคราว แพทย์กลุ่มนี้ได้ follow ตลอดเวลาว่าค่า ซี อี เอ ลดหรือไม่ลดลงตามที่หยุดกินนะครับ
แล้วถ้าเรากลับไปกินอีกอะคะ
ขึ้นอีกครับเพราะว่ามันเป็นโมเลกุลที่ก่อการอักเสบและทำลายพื้นผิวลำไส้โดยตรงนี่คือจุดหนึ่งที่ทำไมองค์กรอนามัยโลกเนี่ยพูบข้อมูลใหม่ๆทั่วโลกเหมือนกันหมดเลยว่าพยายามจะแนะนำประชากรทั่วโลกทั้งในยุโรปในเอเชียในทุกที่ของโลกใบนี้ให้ลดการกินเนื้อสัตว์ลงโดยเฉพาะเนื้อแดงแล้วเพิ่มการกินธัญพืชเข้าไปทดแทนมีงานวิจัยบางชิ้นที่ทำออกมายาวนานมากนะครับพบว่าคนที่ลดการกินเนื้อแดงการกินเนื้อสัตว์แล้วก็ไม่ถูกฮีมเข้ามาหมักทำลายลำไส้เนี่ย แล้วไปกินเป็นธัญพืชข้าวถั่วงาพวกนี้แทนเนี่ยพบว่า อายุยืนยาวกว่าการเป็นมะเร็งน้อยกว่านะครับควบคุมร่างกายได้ดีกว่าอ่าอันนี้คืองานวิจัยใหม่ๆที่ระดับองค์กรอนามัยโลกเอามาใช้ในการส่งเสริมให้คนลดกินเนื้อลงทั่วโลกนะครับแล้วเพิ่มพืชเข้าไป